ใจของเราเราไม่เก็บเอาไว้ในใจเนาะไปเอาคำพูดของเขามาแล้วเสร็จแล้วมันได้อะไรขึ้นมา แล้วพอเข้าวัดเนี่ยค่ะท่านอาจารย์ท่านก็บอกบทเรียนบทที่หนึ่งที่ดิฉันต้องเรียนคือโลกธรรมที่พระพุทธเจ้าบอกว่า คำสรรเสริญเนี่ยมันเหมือนน้ำเต็มฝั่ง แต่ว่าคำนินทาหรือเสื่อมลาภเสื่อมยศเนี่ยมันเหมือนน้ำลดแต่น้ำเนี่ยจะเต็มฝั่งหรือจะลดเนี่ย จริงๆแล้วยังไงยังไงมันก็มีผิวน้ำรองใจเราเนี่ยเหมือนลูกโป่งมันก็แตะอยู่บนผิวน้ำนิดเดียวอะถึงน้ำมันจะลดจนกระทั่งติดก้นบ่อยังไงยังไงเราก็ไม่ไปติดต่อหรือขี้โคลนที่ก้นบ่อแต่เราเองอะไปยึดมั่นสำคัญผิดมันถึงทุกข์นะคะ แล้วเขาจะชมเราว่าเราเป็นเทวดาเราก็ไม่มีปีกบินได้เขาจะว่าเราว่าเราทุเรศยังไงยังไงเราก็ไม่ได้ทุเรศอย่างเขา แล้วเราไปเดือดร้อนอะไรล่ะ มันทำให้เห็นจริงๆค่ะเนี่ยค่ะมันก็เลยพอเราเข้าวัดแล้วเนี่ยประสบการณ์ในชีวิตเราเนี่ยหลายอันมันทำให้เห็นชัดเลยนะคะถึงบอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะถ้าเราสังเกตประสบการณ์ของเราไว้แล้วพอเราไปฟังมันถึงใจเราเนี่ยมันจะเข้าใจแล้วมันเหมือนอย่างกับว่าบรรลุขึ้นมาเลยนะคะตรงนี้ค่ะ ถ้าเผื่อเรามีประสบการณ์เยอะเนี่ย ฟังเนี่ยแล้วมันจะเห็นชัด แต่ถ้าเผื่อเราไม่มีประสบการณ์ฟังแล้วเราก็นึกว่าเราเข้าใจแต่มันเป็นสัญญามันไม่เป็นปัญญาค่ะก็เดี๋ยวมันก็ลืมอีกนะคะ